การกลับมาอีกครั้งของตำนานสายลุย ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ สายลุยอีกครั้งด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถจักรยานยนต์ที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกแบบเทรลไบค์เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลับมาพร้อมรูปลักษณ์ที่ยังคงกลิ่นอายความวินเทจแต่แฝงด้วยความดุดัน และเสริมประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าด้วยจุดเด่นของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ออกแบบมาให้พร้อมใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางวิบาก ทำให้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบอิสระ ลุยทางลูกรังลุยป่า หรือแม้แต่การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ย้อนยุคในสไตล์ Honda Trail แต่มีการเพิ่มเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัยมากขึ้นรวมถึงวัสดุที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นโคลนหรือฝนตกหนักความสูงใต้ท้องรถยังคงมากพอสำหรับการลุยพื้นที่ขรุขระหรือข้ามลำธารตื้นๆได้โดยไม่ต้องกังวลจุดยึดสัมภาระด้านหลังยังคงมีให้พร้อมรองรับการเดินทางไกลใครที่เป็นสายบุกป่าฝ่าดงบอกเลยว่าต้องถูกใจ ขีดขีดขีดเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรพร้อมเทคโนโลยีหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ขุมพลังของ Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี สี่ จังหวะระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการเร่งแซงความนุ่มนวลของเครื่องยนต์และการประหยัดน้ำมัน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมาะสมกับการใช้งานระยะไกลในพื้นที่ห่างไกลที่อาจไม่มีปั๊มน้ำมันให้บริการบ่อยนัก เครื่องยนต์บล็อกใหม่นี้ยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ทำให้มั่นใจได้ว่าขับขี่แล้วไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากนัก นอกจากนี้ยังคงใช้ระบบเกียร์วนแบบ สี่ สปีดที่หลายคนคุ้นเคยพร้อมระบบคลัตช์แบบกึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ง่าย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ยุ่งยาก โดยเฉพาะเวลาใช้ในเส้นทางลำบากหรือต้องควบคุมรถด้วยมือเดียว สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือการปรับระบบการระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยการจัดวางช่องระบายอากาศใหม่ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องในสภาวะที่อากาศร้อนจัดหรือเวลาที่ต้องใช้รอบสูงต่อเนื่อง เช่นการขึ้นเขาหรือบรรทุกของหนัก ขีดขีดขีด ช่วงล่างแน่นระบบกันสะเทือนปรับใหม่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ระบบกันสะเทือนของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและยืดหยุ่นมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยโช้คอัพหน้าขนาดใหญ่ที่เพิ่มระยะยุบตัว เพื่อให้สามารถซับแรงกระแทกจากหลุมบ่อหรือหินลูกรังได้ดี ในขณะที่โช้คหลังแบบคู่ปรับค่าแรงดันได้ มีความแข็งแรงและตอบสนองต่อแรงกระแทกได้ดีแม้จะบรรทุกของหนักหรือมีผู้ซ้อนท้าย ล้อซี่ลวดขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางแบบ Dual Purpose ยังคงถูกนำมาใช้ในรุ่นนี้เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งบนถนนปกติและเส้นทางลุย อีกทั้งระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ แม้จะเป็นถนนลื่นหรือฝนตกหนักก็สามารถควบคุมรถได้มั่นคง อีกหนึ่งจุดที่ถูกพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดคือท่อไอเสียที่ยกสูงขึ้นจากด้านล่างตัวรถ เพื่อลดโอกาสน้ำเข้าเมื่อขับขี่ในพื้นที่มีน้ำขังหรือข้ามลำธาร ทำให้ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่พร้อมลุยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะต้องเจอกับเส้นทางแบบไหนก็ไปได้หมด ขีดขีดขีด ดีไซน์ดิบเท่พร้อมฟังก์ชันยุคใหม่ แม้จะมาในดีไซน์แบบย้อนยุคแต่ Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังแอบซ่อนความทันสมัยไว้หอลายจุด ตั้งแต่ไฟหน้าเลดแบบกลมที่ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน มาตรวัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลทรงกลมที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ แฮนด์บาร์ยังคงยกสูงเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ ทำให้การควบคุมรถในพื้นที่แคบหรือในเส้นทางวิบากทำได้ง่ายขึ้น เบาะนั่งขนาดกระชับพร้อมวัสดุกันลื่นรองรับการนั่งทั้งขับขี่คนเดียวและแบบสองคนได้อย่างสะดวก จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้หลายคนหลงรักคือสีสันที่มีให้เลือกแบบใหม่ เช่นสีเขียวทหารด้าน สีแดงคลาสสิก สีเทาเมทัลลิก และยังอาจมีรุ่นพิเศษในรูปแบบ Limited Edition ตามมาในภายหลังนอกจากนี้ยังมีจุดยึดสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างกล่องสัมภาระ หรือถังน้ำมันสำรองเพื่อรองรับการเดินทางไกลในสไตล์แอดเวนเจอร์ได้อย่างเต็มที่ ขีดขีดขีด ราคาจับต้องได้พร้อมสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และสายเดินทางในราคาที่จับต้องได้ โดยมีราคาเปิดตัวเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ความทนทานของตัวรถและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์ นอกจากนี้ Honda ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รวมถึงการรับประกันและศูนย์บริการที่มีอะไหล่แท้รองรับ ทำให้เจ้าของรถสามารถใช้งาน ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้อย่างมั่นใจในระยะยาวไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลรักษา และสำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งรถ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีอะไหล่แต่งรองรับมากที่สุดในตลาด สามารถเปลี่ยนลุคเป็นสายทัวริง ลุยลึกหรือคลาสสิกเรโทรได้ตามสไตล์ของแต่ละคน ในภาพรวม Honda CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาและสานต่อตำนานของรถลุยขนาดเล็กที่ไม่เคยตกยุค ด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้นดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมแต่ดูทันสมัยขึ้น ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบัน และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเดินทางไกล หรือสายเก่าที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับออกทริปต่างจังหวัด ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่คันนี้คือคำตอบของคุณอย่างแท้จริง